บก เร็วเร็วเร็วน้ำ เร็วเร็วเร็วบก บกแง่ น้ำ เร็วครับเร็วครับเร็วตัวเร็วมากเราอยู่ที่น้ำนะครับน้ำนะ บกเร็ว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 น้ำ บก บก อีคิวนิวมานั่งรอค่ะอีคิวนิวอีคิวนิวมานั่งรอเพื่อนเมื่อกี้หนูทำผิดนะมานั่งรอตรงนี้น้ำบก น้ำ
พี่เปาสู้สู้พี่เปาสู้สู้
บก บกเอ๊ ออกไปเลยใครทำผิดเมื่อกี้ออกไปเลยมาฟังดีฟังดี
เก้า
น้ำ บก น้ำ
เวลาสู้สู้เวลาสู้สู้พี่เปาสู้สู้พี่เปา
น้ำ เลมอนพีจีไปเลยโต้โต้ก็ทำผิดโต้ไปนั่งรอ
ใหม่
โต้ไปนั่งรอครับ บก
ห้า
ไม่ทำผิดน้ำ
ห้า
บก บกเอ๊ะพี่เปาไปแล้ว อ่าเหลือสามคนใครจะเป็นแชมป์ใครจะเป็นแชมป์ ต่อไป
เด็ก
ฟังดีๆ
เด็ก
น้ำ
เอ้ยเอ้ย
เร็วเร็วเร็วบก
เ
น้ำ
ทำไมดิ
น้ำ
เหี้ย
บก เร็วเร็วเร็วน้ำ บก บก เอาฟังดีบก น้ำ บก น้ำ อ่ะ ถูกต้อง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 บก
พี่เจทำไมน้องมันแพ้
น้ำ
เดี๋ยวก็เล่นใหม่ครูบอกว่าครูครูบอกว่าไม่เป็นไรครูครูบอกว่าครูไม่ครูบอกว่า
น้ำ โอเค เออไม่เป็นไรเหลือสองคนนะปรบมือให้วายุกับน้องเบลล่าหน่อย
แข่งไหม
เก่งมาก